สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Ryo adventure กันอีกเช่นเคยแหละ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Bloxfruits แต่วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกับผลใหม่ผลจิ้งจอกกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ดูดิ มีหางสามหางนะ ตอนยังไม่แปลงเท่ไหมล่ะ โอเค มาดู skill แรกกัน เหมือนไฟพุ่งไป แล้วก็โดน damage นิดนึง ไม่ค่อยเท่ขนาดนั้นแต่เอฟเฟกต์คือดีมาก เท่มาก เท่สุดๆ โอ้เป็นแสงเหมือนสีฟ้าๆแต่ตอนนี้ก็ได้อัปเดตมาแล้วนะครับ เพิ่งเอามาให้ดู เหมือนอัปเดตใหม่จะมีเกาะใหม่ ซึ่งจะได้ฮาคิสีใหม่ด้วยนะครับ และตอนนี้มันก็ดูแบบเท่อู้ skill 2มาแล้ว เหมือนจะเป็นเหมือนซิกแซก เหมือน skill ซิกแซก เป็นเนี่ย เป็นดาวกระจาย เป็นวงแหวนอะเฮ้ย อย่างเท่ เหมือนจะแบบซิกแซก แล้วก็พาผู้เล่นพุ่งไป อันนี้ skill C นะครับ อุ้ย เหมือนเป็นชาร์จพลังคลื่นเต่าเลยอะแล้วก็เป็นสีฟ้าแล้วก็พุ่งไปเป็นเหมือนกรงไฟนะครับ ให้ผู้เล่นติดอยู่ข้างในแล้วก็จะโดน damage นี่เป็นแบบนี้เลยอันนี้การแปลงร่างจะมี5หางนะครับ มีที่นั่งเบาะนั่ง ผู้เล่นอาจจะนั่งได้นะครับ นี่ dash เท่มาก เป็นเหมือนเปลวไฟสีม่วงอันเนี้ย โอ้ เวลากระโดด โอเค อันนี้คือถ้าเรา ally มาแล้ว แล้วก็มานั่งได้ นั่งได้ อ๋อ ต้อง ally ก่อน ถึงจะนั่งได้ นี่ แล้วผู้เล่นก็สามารถนั่งเหมือนเราเป็นสัตว์เลี้ยงเลย นี่ อันนี้ก็คือค้อนใหม่ ค้อน Fog Lamp ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ ค้อนหมาจิ้งจอก นี่เป็น skill แบบนี้เลย เหมือนไล่วงแหวน แล้วก็ฟุบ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 เป็น skill คล้ายๆผลหมาจิ้งจอกเลย นี่เป็นแบบนี้เลย อันนี้คือ skill แรก skill Z นะครับ เป็นแบบนี้ ส่วน skill 2ใช้มาส350 skill X นี่เป็นเหมือนเวลากดค้างก็จะมีไฟ เมื่อพุ่งไปก็จะเป็นพอไม่กดค้างก็จะเป็นเหมือนพุ่งนะครับ นี่ จริงด้วยพุ่งเห็นไหม ก็คือเวลากดค้างก็จะโดน damage ด้วย กระเด็นไปไกลเลย มาแล้ว แต่ผลจิ้งจอกมันจะ วิ่งเร็วมากเลยนะครับ เหมือนเผ่ามิงเลย ถ้าใช้เผ่ามิงยิ่งน่าจะเร็วกว่าผลแสงเลยนะครับ เนี่ย แต่ปกติเผ่ามิง V3 ก็เร็วกว่าผลแสงอยู่แล้ว ผมเคยใช้ แล้วตอนนี้ก็คือเกาะใหม่ ที่เป็นเกาะหมาจิ้งจอกตอนนี้มาแล้วนะครับ มันจะอยู่ในทะเลที่6อะเรียกว่าอะไรอะ ที่ล่าเลยเป็นทานอะ นี่แหละครับ โอ้ แล้วก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปอื่นๆก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่อง Ryo adventure แล้วไปดูคลิปของผมในช่องของผมเลยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า